สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเห็ดฟางตะกร้ากันนะครับ หลังจากทำการเพาะไปแล้ว 3 วันนะครับเราก็ทำการตัดใยเมื่อวานนะครับ ผ่านไป1คืนแล้วนะครับ ผ่านไป1คืน มาดูสภาพเส้นใยนะครับ เห็นดูเป็นสีขาวๆนี่ไม่แน่ใจว่าจะฟอร์มดอกหรือเปล่านะครับ ผ่านไป1คืนแล้ว ก็เอาให้ดูเป็นพัฒนาการของเส้นใยนะครับที่ถูกตัดเชื้อไปนะครับ อย่างที่อาจารย์เขาสอนนะครับว่าให้ใช้ฟอกกี้นะครับ แต่ผมก็สูตรหัวล้านหลื่นคูนะครับ ผมก็ใช้บัวรดน้ำเลยครับ จัดเลยครับ เต็มๆครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกดอกตามกำหนดไหมนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดต ถ้าเป็นไปได้ก็จะอัปเดตลักษณะการเดินของเส้นใยให้ดูทุกวันนะครับ จนกว่าจะได้เก็บผลผลิตนะครับ โอเคครับ